ให้ลูกอยู่ข้างหน้าตัว ตีเบาๆตีไปข้างหน้าเบาๆปุ๊บลงมา สวัสดี สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องโค้ชพัฒนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตีลูกเซฟลูกตัดแล้วก็ลูกตบครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป อี พี ที่แล้วไปดูก่อนนะครับอันนี้เป็นลูกเซฟนะครับผม ให้ตั้งท่าตีนะครับให้ตั้งท่าอย่างนี้ แล้วจังหวะที่ตีให้ลูกอยู่ข้างหน้าตัว แล้วตีมาข้างหน้า ปุ๊บก้าวขามาปุ๊บยกก้าวขามา ปุ๊บ ประมาณนี้ครับ ต่อไปจะเป็นลูกตัดนะครับผม ให้ตั้งท่าเหมือนกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับ พร้อมมาตีให้ตีลูกข้างหน้าเหมือนกันแล้วทีนี้ตีเบาๆตีไปข้างหน้าเบาๆยกปุ๊บตีข้างหน้าเบาๆต้องตีตำแหน่งที่ลูกมันสูงครับตีแล้วกดลงมา ต่อไปจะเป็นลูกตบนะครับผมให้ตั้งท่าเหมือนกันทั้งสามท่าเลยพอจังหวะตบปุ๊บให้สะบัดข้อมือ ปุ๊บลงมา สะบัดตั้งแต่ลูกยังลอยอยู่ข้างหน้าปุ๊บก้าวขามาสะบัดข้างหน้า ปุ๊บ ประมาณนี้ครับ จบแล้วครับกับการตีลูกเซฟลูกตัดแล้วก็ลูกตบนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมและถ้ามีข้อสงสัยให้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ